ลืมแมวไว้ได้ยังไงคะลูกค้า <laughs> มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนดิ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับก้อยอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Lost but Found ค่ะทุกคน เกมนี้นะคะจะเป็นเกมที่เราจะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะแผนก Lost and Found นั่นเองหรือแผนกของหายนะคะ เหมือนในสนามบินต่างๆ จะมีคนเอาของมาฝากเรา เราก็ต้องจัดเรียงให้ดีนะคะ เพื่อที่จะเตรียมส่งของมอบกลับให้เขานั่นเองนะคะทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปลองกันเลยดีกว่าค่ะ มีหลายโหมดให้เลือกด้วยค่ะ เราเอาอะไรดีอะ normal ค่ะไหม normal normal ไป สวัสดีครับเด็กใหม่ เพิ่งมาทำงานที่นี่วันแรกใช่ไหมล่ะ งั้นเดี๋ยวมา เดี๋ยวพี่จะสอนงานให้เองนะคะ กับการเป็นเจ้าหน้าที่ Lost and Found ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมล่ะไอเด็กใหม่ แต่ฉันบอกไว้เลยนะ งานเนี่ยมันไม่ง่าย จ้ะ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ อันนี้ของจะมาที่สายพานนะคะ เราต้องเอาของมาวางไว้ที่โต๊ะให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ลิ้นเป็นอะไรอะ <laughs> Headphone sunglasses แล้วก็เป็น boarding pass นะคะ ซึ่งเราไม่ควรปล่อยให้สายพานมีของรกนะคะ เพราะไม่งั้นเราจะทำของหายไปกับสายพานได้นั่นเอง โอเค ลูกค้ามาแล้ว I lost my headphone แล้วก็ยื่นให้เลยปะ เออ ขอบคุณค่ะ อุ้ยได้ตังค์ด้วย <laughs> ปกติได้เป็นเงินเดือนนะเปล่า <laughs> ไม่ต้องกดดันก็ได้นะไอ้หนู จะพยายามไหมจ๊ะ เออ ถ้าสมมติไม่มีของอยู่บนโต๊ะนะคะ ก็ส่งลูกค้ากลับไปก่อน แล้วก็ขอเบอร์มือถือเอาไว้ ถ้าของมานะคะ เราก็ต้องโทรหาลูกค้าให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ตอนนี้ไม่มี power bank มาเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวโทรแจ้งนะคะ ลูกค้าทิ้งเบอร์ไว้แล้วนะคะ ได้เบอร์นี้ไว้ อู๋แล้วจะจำได้ไหมเนี่ย โอเค เอาของวางไว้ก่อน นี่ power bank มาแล้ว แล้วก็มี sweater แล้วโทรไงอะจิ้มเนี่ยเหรอ อ๋อ นี่ไง 55017โอเค ก็คือมาแล้ว แล้วก็ยื่นไปเลย ได้ตังค์เพิ่ม 35 บาท ขอบคุณค่ะ อ๋อ อันนี้ถ้าสมมติมีโจรมาเราสามารถใช้สเปรย์พริกไทยไล่มันไปได้นะคะ ไปเลย <laughs> แล้วต้องทำความสะอาดให้ลูกค้าด้วยเหรอ เหมือนเอามาทิ้งไว้นานเกินไป แล้วคือมันหน้าที่ฉันปะ <laughs> เออทำก็ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะได้ติปเยอะ มันจะมีบางอันที่มีสติกเกอร์ติดมาด้วย เราสามารถดึงสติกเกอร์ออกจากของลูกค้าแล้วก็มาเก็บสะสมเอาไว้ได้นะคะ ซึ่งเป็นพนักงาน Lost and Found เจออะไรบ้างคะเนี่ย อยู่ดีก็มีชายชุดดำนะคะ เข้ามาที่บูธของเรา แล้วเขาบอกว่าถ้าสมมติเราเจอของที่ดูเหมือนจะแพงอะนะคะ สามารถแอบเก็บกล่องเอาไว้ได้ แล้วก็เอาไปประมูลตลาดมืด เราจะได้ค่าตอบแทนพิเศษอะไรอย่างงี้ ฉันจะโดนจับไหมอะ <laughs> งานเสริมเนาะโอเค มาเริ่มวันแรกกันเลยค่ะ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะ ลืมอะไรไว้ Vintage Polaroid Camera ยังไม่มีนะคะ รอก่อนนะ <laughs> Big Wallet นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะLondon Boarding Pass นี่ค่ะลูกค้า มีคนมาฝากไว้พอดีเลย Passport นี่จ้า Polaroid นี่แลเทดเอาไป หนูเก็บไว้ให้อย่างดีเลยเนี่ย ไป <laughs> พ้นช้ำขโมยเงินมา7 บาทนะเมื่อกี้ Insect เหรอ เนี่ยเหรอ เอามาทำไมอ่ะ <laughs> ขอถามก่อนนะให้ได้ไหม ขวดน้ำ plastic bottle เกือบละ <laughs> เกือบละ ไป เอาไว้ใกล้ๆดีกว่า เดี๋ยวเหอะนะ เดี๋ยวเหอะนะ เอ้ย เวลาหมดแล้ว จบ shift แล้ว bye <laughs> จบ shift แล้ว bye ใครจะทำก็ทำ เรายังไปไหนมาไม่ได้ลองไปช้อปปิ้งก่อนไหม มีอะไรให้ดิฉันช็อปบ้างคะ มีตัง500กว่าบาท ซื้ออะไรไม่ได้เลย <laughs> แล้วนี่อะไรบ้าน ครอบครัวต้องการคุณนะคะ อย่าทิ้งพวกเขาเอาไว้ อ๋อ เราต้องเป็นลูกกตัญญูเหรอ เราต้องเอาเงินส่งให้ที่บ้านทุกวัน เราสามารถพลาดได้3ครั้งก็คือลืมส่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นถ้าเราไม่ส่งเราก็จะแพ้ไปเลย โอเค 60 บาทได้อยู่ ของเยอะมากเลยอะ expensive bag เอาไปจ้ะ e-book reader เหรอ อ่ะนี่ค่ะ What the fuck มีคนทิ้งแมว ฮัลโหล Bluetooth speaker อยู่นี่ค่ะ ไป เอาอีกแล้วเหรอ ไม่ทันอะ มีแมป มีปากกาค่ะ แล้วก็มีเสื้อฮาวายที่สกปรก ส่งซักรีดให้ figure เหรอ figure นี่ figure ลืมแมวไว้ได้ยังไงคะลูกค้า <laughs> มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนดิ เริ่มเยอะแล้วอะ Sunglasses จ้า Insect ใหม่แล้วนะ ของเริ่มเยอะแล้วว่ะ <laughs> Key map ขอบคุณค่ะ โอ้ยตายตายตาย earbud นี่ครับ มีอะไรคะ Paris postcard postcard <laughs> Phone here Fairy tale book Fairy tale book มาอยู่ color book มา Potion พี่คือใคร <laughs> ทำไมพี่ถึงมี potion อยู่ในนั้น <laughs> Passport อีกแล้ว Passport มีมาทุกวันนะทุกคน Clock out จัดของได้ไหมอ่ะ เราก็ต้องส่งเงินนะเนาะใช่ไหม การที่เราส่งเงินให้บ้านเราจะได้อะไรกลับมาปะ insurance document เอาไปเลยค่ะ I lost my luggage. Sure. Identity card อันนี้ gaming laptop เหรอ Pill box Umbrella ค่ะ คืน โอเค มีแว่น แล้วก็มี compact mirror แล้วก็มี dictionary อยู่นี่ด้วย Istanbul Face cream จัดไปค่ะทุกคน เออใจเย็นเด้อจ้า เก็บสติกเกอร์ก่อน I lost my map เอา map ไปค่ะ Compact mirror จ้ะ มีสติกเกอร์ สติกเกอร์ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์ <laughs> Vintage Polaroid จัดไป มีอะไรอีก Wallet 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 ค่ะ แล้วก็ laptop notebook โอเค มีกุญแจมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็มี อะไรก็ไม่รู้ ทำความสะอาดให้ก่อน Blue jacket เอาไปเลยจ้ะ Big wallet นี่ค่ะ จะหมดกะแล้ว มี Vapor Deck นะคะ แล้วก็มี Tripod มาอีกแล้วค่ะ หมดเวลาขออนุญาต ปิดเคาน์เตอร์จัดเรียงของนะคะทุกคน <laughs> อันนี้แบบเต็มหมดเลยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เต็มไปหมดอะเรียงอย่างละ2ชิ้นแล้วกันนะ Sandwich Dictionary Magnetic Stethoscope เต็มไปหมดอะไรก็ไม่รู้ ตายเถอะ อ่ะ ประมาณนี้ แต่อันนี้ยังไม่มาเนาะ credit card ยังไม่เจอเลยค่ะ จบวันออกกะ bye <laughs> bye เปิดวันค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้า ลูกค้าลืมอะไรอีกไหมคะ ผู้โดยสารลืมอะไรไว้ที่สนามบิน มาติดต่อได้ที่ Lost and Found นะคะ Exotic Wine Bottle เอาไปเลยค่ะ Gaming Laptop จ้า ลืมไว้เป็นวันเลยนะจ๊ะ <laughs> ปาจาม่าจ้า ปาจาม่าจ้า Gemstone จ้า เหมือนเล่ขายของเลยค่ะทุกคน ถือฮ่องกง boarding pass charging cable อยู่นี่ครับ มีลืมอะไรไหมคะ Toy car Teddy Teddy Slime Sweater ไม่มีให้ค่ะ นิวยอร์กไปค่ะ Backpack เหรอ Backpack ยังไม่มาปะอ๋อมี <laughs> อยู่ในนี้ Hand sanitizer ไม่มีมั้งคะ ใช่ไหมไม่เจอนะ เพียบเลยทีนี้ hat bracelet expensive bag อุ้ย เราใส่ไปแล้วเราเอาคืนไม่ได้ด้วย <laughs> งานงอกแล้วทุกคน เรากลายเป็นโจรไปแล้ว ตายแล้ว เรากลายเป็นโจรไปแล้ว Clock out bye bye Art piece โห hand sanitizer อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย Insurance Big Wallet กับ shirt อึบอึบอึบจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค ไอ credit card hand sanitizer โหลดอะไรอะโหลดอะไรอะให้ <laughs> Dictionary ให้ค่ะ อันนี้มี potion แล้วก็มีไปไหนเนี่ยฮ่องกง นะ เต็มไปหมด bow tie ไวโอลีนจ้า ยังไม่มี Give me that money ไปเลยไป shirt ค่ะ ขอโทษขอโทษ เมื่อกี้เหมือนจะโดนลูกค้านะคะ hand sanitizer 59738 Souvenir mug lipstick lipstick hand sanitizer ใช่ไหม shirt ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ flip flop เซี่ยงไฮ้ kid book จ้า ดูไบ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 ทิ้ง binocular T-shirt headphone Insurance อ่ะฮะ แล้วก็มี pen แล้วก็มี power bank credit card ยังไม่มาเลย hairbrush to do notebook แล้วก็ torch ยังไม่มาค่ะ <laughs> torch มันจะมาได้ไงกันนะ Souvenir mug hat โอเคเป็นตุ๊กตา <laughs> ตุ๊กตาอะไรเนี่ย ตุ๊กตาหิน face cream ไป สูทไป โอ้ยกิ้งกิ้งกิ้ง <laughs> เดี๋ยวนะ bow tie bow tie อยู่นี่ bow tie อยู่นี่อุ๊ยสติกเกอร์วัวน่ารักจัง มีสติกเกอร์บราซิลด้วยค่ะ ขออนุญาตจัดกระเป๋า จัดโต๊ะนิดนึงนะคะ เกะกะมาก หมุนเฉย ไม่ได้หรอ อันนี้ยอดลงไม่ได้ค่ะ จะแอบเอาไปขายซะหน่อย เอา Pocket Watch ไปขายไหม <laughs> ได้หรอ Big Wallet ไหม อุ้ยขายไม่ได้ ใส่อะไรดีกะใส่อะไรดีกะ Potion ไหม Potion ไม่ได้ ไปเท่านี้ก่อนละกัน ออกกะค่ะ <laughs> ทำไมเราถึงกลายเป็นคนไม่ดีไปแล้ว ขอเข้า Black Market แป๊บ อันนี้อยากได้มากเลยเนี่ย QR code reader เนี่ย โบะ อันนี้ขาย 13 บาทเองเหรอ จนจัดเลยว่ะ มาค่ะ QR code reader โบะโบะสติกเกอร์น่ารัก gift box อีกแล้ว แล้วก็ sunglasses มา again มา potion ค่ะ ลิปสติกค่ะ คืนคืนคืน Give me money ไป แล้วก็ kid book แล้วก็ souvenir again ค่ะ Quick load up เหรอ คืออะไรอะ ให้ <laughs> ให้แล็ปท็อปไปแล้ว E-book reader souvenir มาครับ Wallet souvenir souvenir นี่ keychain อันนี้ tablet Give me money ไป Fairy tale book pill box big wallet map แล้วก็ passport โอเค มันมี wedding ring ด้วยว้ายไป Hat hat ไม่ โอ้ยโอ้ยขอโทษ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  กดผิด เสียงหาย แท็บเล็ตทำความสะอาดเสื้อก่อน โอเค Pocket Watch มาอีกแล้ว Give me money เอาไป Power Bank ครับ Gift Box ครับ ขอบคุณครับ Holy Toy Car ไปเลยจ้ะ มีแมวมาอีกแล้ว มีโบไทด้วย ฮ่องกง มา มาอีกมา Holy Book ค่ะ Holy Book เหมือนมันจะไม่มี Sandwich London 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 เกือบไม่ทัน พาร์ทเหรอ นี่ค่ะ ไม่เห็นมีอะไรนี่เลย Kid Book ไปค่ะ Map Sunglasses จ้า ไม่เห็นจะมีของมาเลย โอ้ Holy Book อยู่นี่ T-shirt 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 Face cream Holy Book Holy Book Sandwich Sandwich ไม่มีนะคะ Compact Mirror ครับว้าย <laughs> ว้าย รับของไม่ทัน บ้าบอ อ๋อนี่คือเราต้องไอ้นี่เองด้วยเหรอ โอ้ จะบ้า ไม่เอาอะไรไปขายแล้วกัน อ่ะ end day ไปก่อน <laughs> เอาละค่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะกับเกม Lost but Found นะคะ ก้อยว่ามันเพลินมากๆเลยสามารถโหลดมาเล่นกันเล่นๆได้นะคะ ก็มีอีกหลายโหมดที่ยังไม่เล่นเนาะรอบหน้าอาจจะมาเล่นโหมดอื่นกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์กันบอกก้อยบ้างนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ